จังหวัดปทุมธานี นายอำเภอเมืองปทุมนำกำนันผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนร้องเพลงบ้านเกิดเมืองนอน ดังกระหึ่มหอประชุม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงบ่ายวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางวิพร แววศรีผ่อง นายอำเภอเมืองปทุมธานี เป็นประธานในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เพื่อมอบนโยบายประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ เจ็ด ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองปทุมธานี ซึ่งก่อนการประชุมนายอำเภอเมืองปทุมธานี ประธานในพิธีจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย จากนั้นตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านนำสวดมนต์ไหว้พระ ต่อจากนั้นทุกคนได้แสดงความจงรักภักดีด้วยการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงบ้านเกิดเมืองนอน โดยมีปลัดอำเภอหัวหน้าส่วนราชการ ทหารเจ้าหน้าที่กอรมนจังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่ตำรวจและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน อำเภอเมืองปทุมธานีร่วมกันร้องเพลงกันอย่างพร้อมเพรียง เสียงดังกระหึ่มในห้องประชุม หลังจากนั้นนายอำเภอเมืองปทุมธานีก็ได้ทำการประดับเครื่องหมายและมอบหนังสือสำคัญแสดงหลักฐานการเป็นผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ทั้งหมด สิบเอ็ด คน รวมทั้งมอบเกียรติบัตรประกาศยกย่อง สาม ชุมชนคุณธรรม ระดับพัฒนาได้แก่ ชุมชนวัดเทียนถวายหมู่หนึ่ง ตำบลบ้านใหม่ ชุมชนบางเดื่อ หมู่ห้า ตำบลบางเดื่อ ชุมชนวัดบางพูน หมู่สี่ ตำบลบางพูน และชุมชนคุณธรรม ระดับต้นแบบได้แก่ชุมชนวัดเปรมประชา หมู่สอง ตำบลบางพูน ชุมชนวัดบางหลวง หมู่สอง ตำบลบางหลวง ชุมชนวัดชินวราราม หมู่หนึ่ง ตำบลขะแยง จากนั้นอำเภอเมืองปทุมธานียังได้รับการประกาศเป็นอำเภอคุณธรรมระดับต้นๆอีกด้วย สมเกียรติทรัพย์เฉลิมข่าวภาพจังหวัดปทุมธานี พี พี News Thailand รายงาน ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน ห้า ไร่ สาม งาน ห้าสิบหก ตารางวา ขายเหมาในราคา ห้าล้านเก้าแสนบาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 หรือ ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ สาม แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า